เราจะเห็นภาพการเติบโตของตลาดหุ้นอเมริกามาตั้งแต่ต้นปีนะคะ ที่ทำผลงานได้โดดเด่น โดย สาม กองที่เราเคยแนะนำไปก็จะมี ที เอ็ม บี ยู เอส Blue Chip ที เอ็ม บี ยู เอส ห้าร้อย และ TMBGQG ค่ะ ซึ่งทั้ง สาม กองเนี่ยสามารถทำผลงานได้ถึง สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีนะคะ และในวันนี้ก็มี หก เหตุผลที่นักลงทุนจะต้องเลือกลงทุนในกอง TMBGQG คืออะไรไปฟังกันค่ะค่ะ กองทุน TMBGQG มีผลงานโดดเด่นขนาดนี้ มีโอกาสและความเสี่ยงยังไงบ้างคะพี่หลี
ถ้าเรามองผลงานของกองสหรัฐแล้วก็กองทั่วโลกนะคะ กอง TMBGQG ก็ถือว่าเป็นกองทั่วโลกนะคะ ซึ่งมีการลงทุนในสหรัฐอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือเป็นการลงทุนในภูมิภาคอื่นนะคะ ผลงานที่โดดเด่นของกองทุนก็มาพร้อมกับความเสี่ยงและก็โอกาสนะคะ
อืม
ความเสี่ยงของกองนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือการลดขนาดของวงเงิน คิว อี ของทางเฟดนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นเรื่องที่นักลงทุนก็ได้ตระหนักดี แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่เรารับรู้ไปแล้วนะคะ อันที่สองนะคะ ก็เป็นเรื่องของการระบาดของสายพันธุ์เดลต้านะคะ
อืม
เรื่องของการระบาดตรงนี้เนี่ยก็ทางสหรัฐหรือภูมิภาคอื่นๆ ก็เจอการระบาดเช่นเดียวกัน แต่ข้อดีของเอ่อการระบาดในครั้งนี้ก็คือมันมีการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าอัตราการฉีดของสหรัฐเองเนี่ยมันมากกว่า
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีภูมิคุ้มกันหมู่ตรงนั้นทำให้สถานการณ์มันไม่ได้เลวร้าย
ค่ะ
ขึ้นไปกว่าที่ในอดีตนะคะ แล้วก็อันที่สามก็ปัจจัยทางด้านความขัดแย้งของจีนและก็สหรัฐนะคะ ก็เป็นความเสี่ยงอันนึงที่เราได้ตระหนักกันดีอยู่แล้ว แล้วก็มีผลทำให้หุ้นเทคต่างๆเนี่ยที่ราคาขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ราคาตกไป
อืม
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็โอกาสมันก็จะเกิดขึ้นกับหุ้นในกองทุน TMBGQG ซึ่งเป็นหุ้นแนวเติบโตนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงประเด็นของเรานะคะ หก เหตุผล ทำไมถึงต้องลงทุนในกองทุน TMBGQG คะพี่หลี
ก็ หก เหตุผลนี้นะคะ เหตุผลแรกก็คือเรื่องของ sector rotation อย่างที่เราทราบนะคะ ก่อนหน้านั้นก็คือหุ้นเทคมานะคะ
ค่ะ
เทคแล้วก็มา value value ก็จะมา growth เพราะฉะนั้นการเกิด
อืม
sector rotation ก็จะเป็นโอกาสที่ดีของ TMBGQG นะคะ ซึ่งเป็นหุ้น growth นะคะ แล้วก็เป็นหุ้นพื้นฐานที่ดีนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ strong fundamental นะคะ ยอดขายแล้วก็ประมาณการกำไรของบริษัทที่อยู่ใน TMBGQG ก็มีตัวเลขประมาณการกำไรและยอดขายที่จะเติบโตสูงมากนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขตั้งแต่ก่อนโควิดและหลังโควิด ตัวเลขก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นปัจจัยสนับสนุนข้อสองนะคะ
ค่ะ
ในส่วนข้อสามก็คือเรื่อง attractive valuation นะคะ ถ้าตัวเลขกำไรดีก็หมายความว่า พี อี ก็จะถูกลงค่ะน้องมุก
อืม
เพราะฉะนั้นการเข้าไปลงทุนในตอนนี้แล้วก็เราคาดหวังว่าคลี่คลายในเรื่องของโควิดแล้วเนี่ยผลประกอบการที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ราคาของหุ้นกลุ่มเหล่านี้ก็จะถูกลงนะคะ
ค่ะ
พี อี ก็จะถูกลงก็จะเป็นจุดที่เข้าไปลงทุนในจังหวะที่เหมาะสมนะคะ
อืม ค่ะ
อันต่อไปก็คือเป็นเรื่อง into expansion ก็คืออย่างที่เราทราบว่าวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยก็จะอยู่ช่วงขยายตัว เพราะว่างบประมาณไบเดนที่ใส่เข้ามาในเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ก็จะมีผลทำให้เศรษฐกิจมีการเร่งในการขยายตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไปลงทุนในช่วงเศรษฐกิจจะอยู่ในระยะที่ขยายตัวแล้วเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดก็จะเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะคะ อันต่อไปก็เป็น large cap look appreciation นะคะ ก็คือหุ้นขนาดใหญ่
อืม
ก็จะมีราคาที่น่าสนใจนะคะ เมื่อก่อนนี้คนจะหันไปดูเรื่องหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นจังหวะ
กลับมาที่ตัวใหญ่
ใช่ เป็นจังหวะที่หุ้นขนาดใหญ่จะกลับเข้ามา perform ดีกว่าหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางนะคะ
อืม
ข้อสุดท้ายข้อที่หกนะคะ เรากำลังพูดถึงเรื่อง fast recovery นะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ เศรษฐกิจหลังจากที่มีวิกฤตเนี่ย มันจะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วการที่เราเลือกกองทุนที่บริหารแบบ Active ก็จะทำผลงานได้ดีกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ World ค่ะ
อืม ค่ะ งั้นจุดเด่นของกองทุน ที เอ็ม บี จี คิว จี คืออะไรคะพี่หลี
ก็กองนี้ก็ถือว่าเป็นกองที่ลงทุนทั่วโลกนะคะ ไม่ได้เจาะแค่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เน้นหุ้นที่มีคุณภาพแล้วก็เติบโตดีนะคะ
อืม
ก็อีกอันนึงของเขาก็คือ เอ่อ กองทุนต้องผันผวน มีความผันผวนไม่สูง เพราะว่าเขาก็จะเน้นในเรื่องของ
อืม
เอ่อ การกระจายการลงทุน แล้วก็ตัวบริษัทที่เข้าไปลงทุนต้องเป็นบริษัทที่มีกระแสเงินสดดีนะคะ สัดส่วนการลงทุนของหุ้นแต่ละตัวเขาจะไม่มีการกระจุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ เอ่อ อยากจะลงทุนใน เอ่อ กองที่คิดว่าเป็น core port กองนี้ก็จะเหมาะสม เพราะว่า เอ่อ ความผันผวนจะต่ำ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ผลตอบแทนดีสม่ำเสมอในระยะยาวนะคะ
ค่ะ
ก็ในส่วนที่ เอ่อ การเลือกหุ้นของเขา เขาก็จะมีหุ้นอยู่หลายๆกลุ่มนะคะน้องมุก
ค่ะ
ถ้า เอ่อ สภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไง การเปลี่ยนแปลงการเลือกหุ้นของ เอ่อ ผู้จัดการกองทุนก็จะปรับตามสถานการณ์ให้เหมาะสมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้
อืมดีเลยค่ะ
เอ่อ ยึดติดกับหุ้นเดิมๆในการถือระยะยาว เพราะฉะนั้นเขาจะมี เอ่อ การปรับเปลี่ยนกลุ่มให้เหมาะสมใน แต่ละช่วงของวงจรเศรษฐกิจให้เราด้วยค่ะ
ค่ะพี่ลีงั้นอยากรู้ถึงผลการดำเนินงานย้อนหลังแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
กองนี้นะคะการันตีด้วย Morningstar สี่ดาวนะคะแล้วก็ผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีประสบการณ์ถึง
อืม
สามสิบหก ปีนะคะน้องมุกเท่ากับว่าเขาอยู่ดูแลกองทุนมาต่อเนื่องยาวนานนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เรามาดูผลงานของกองทุนนะคะ ตั้งแต่ต้นปีนะคะ ณ วันที่ สามสิบ เดือน หก ปีนี้นะคะ ก็ได้ เก้าจุดเจ็ดแปด นะคะ หนึ่งปีย้อนหลังได้ ยี่สิบแปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามปีเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วได้ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ห้าปีเฉลี่ยแล้วได้ สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แล้วก็ตั้งแต่จัดตั้งก็ประมาณ สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้เป็นผลงานณวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายนนี้เองค่ะ ก็เราก็จะเห็นได้ว่าผลงานกองนี้นะคะ ระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวถือว่ามีเป็นผลงานดีที่ดีสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับกองทุน TMBGQG นะคะให้น้ำหนักการลงทุนในประเทศไหนบ้าง sector ไหนบ้างคะพี่ลี
ค่ะกองนี้เนื่องจากดัชนีก็คือจะเน้นสหรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้ก็จะเน้นการลงทุนในสหรัฐนะคะ แต่กองทุนก็จะให้น้ำหนักมากกว่าดัชนีนะคะ ก็คือเอ่อในส่วนของสหรัฐก็จะลงอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะน้องมุก
อืมเยอะทีเดียวค่ะ
แล้วก็ในส่วนของยุโรปก็ให้น้ำหนักมากกว่าดัชนีเช่นกันนะคะ ก็ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าดูภาพรวมของกองนี้ก็จะเน้นการลงทุนในสหรัฐแล้วก็ยุโรปรองลงมาค่ะ ถ้ามองในเรื่องของ sector นะคะ ก็จะเน้นหนักในเรื่องกลุ่ม ไอ ที นะคะ แล้วก็อันดับที่สองก็คือกลุ่มการเงินนะคะ อันดับที่สามก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ นอกจากนั้นกองทุนก็มีการกระจายการลงทุนในกลุ่มการบริโภคนะคะ แล้วก็กลุ่ม Healthcare ด้วย ซึ่งเป็นอันดับถัดๆไปนะคะ แต่การให้น้ำหนักของกองทุนก็จะเน้นในสัดส่วนของ ไอ ที นะคะ ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็กลุ่มการเงิน
อืม
แล้วกลุ่มอุตสาหกรรมรองมาเป็นอันดับสองและอันดับสามค่ะ
ค่ะสำหรับการเลือกหุ้นของกองนี้นะคะก็กระจายไปค่อนข้างมากเลยค่ะมีหุ้นตัวไหนที่เด่นๆบ้างไหมคะพี่หลี
การกระจายการเลือกหุ้นนี่มีข้อดีนะน้องมุก เพราะว่าทำให้ผลตอบแทนไม่ผันผวน เพราะฉะนั้นเขาก็ลงไปอยู่ที่ประมาณ
อืม
หกสิบถึงเก้าสิบ ตัวนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เรามาดูผลตอบแทนคาดการณ์ของ Bloomberg Consensus เนี่ยเขาบอกว่าหุ้นของที่กองทุนถืออยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอัตราการเติบโตของกำไรใน สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสในการรับการเติบโตของผลกำไรของ หุ้นที่กองทุนถืออยู่นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เรามาดูหุ้น สิบ ตัวนะคะ ก็อันดับแรกก็คือตัว Microsoft นะคะ ก็รู้จักกันดีนะคะ Microsoft ที่เราใช้กันอยู่ Microsoft Excel Word ทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือตัว Alphabet นะคะ เจ้าของ Google นะคะ ที่คนใช้กันอยู่มาเยอะแยะมากมายในการ search หา เรื่องราวต่างๆที่เราอยากรู้อยากทราบนะคะ
ค่ะ
แม้แต่ความรู้ต่างๆก็ดูจาก Google ได้นะคะ อันที่สามก็คือ Amazon นะคะ อันดับสี่ก็เป็น Facebook ค่ะ แล้วก็อันดับห้าก็เป็น United Health Group นะคะ อันดับต่อไปก็เป็น เจ พี Morgan Chase ค่ะ แล้วก็มีไต้หวัน Semiconductor ด้วยนะคะ
มาทางเอเชียด้วยนะคะ
ค่ะ มีเจ้าใหญ่ที่ทำเป็นโรงงานผลิตชิปให้กับคนทั้งโลกนะคะ ก็เป็นไต้หวัน
ค่ะ
Semiconductor แล้วก็มี Tencent Holding นะคะ กองนี้ถืออยู่เป็นอันดับแปด แล้วก็อันดับเก้าก็คือ Partner Group นะคะ อยู่ในกลุ่ม Healthcare นะคะ แล้วก็อันดับสิบนี้จะเป็นกลุ่มยานะคะ เราจะรู้จักกันดี Eli Lilly นะคะ ก็เป็นบริษัทยาชื่อดังนะคะ ถืออยู่ในอันดับสิบ ทีนี้เราดูสัดส่วนการลงทุนตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเนี่ย เราจะเห็นว่าอันดับหนึ่งก็ถืออยู่แค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสอง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่เรียงลงมานะคะ จนอันดับสิบนี่ก็ถืออยู่แค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการกระจายค่อนข้างมากนะคะ ถ้าเทียบกับกองอื่นๆ ซึ่งอาจจะมีการกระจุกตัวและถือในสัดส่วนที่มากกว่านี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่รีมากนะคะสำหรับกองทุน TMBGQG สำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอท Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้มุกกับพี่ลีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ